สวัสดีครับท่านผู้ชมเพจ พี อาร์ เชียงใหม่ทุกท่าน วันนี้เพจ พี อาร์ เชียงใหม่ พาท่านมาติดตาม การให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยที่ตำบลขวงเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายประจนปรัชกุล ได้ลงพื้นที่ ติดตาม การให้ความช่วยเหลือของทาง อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยมีท่านนายอำเภอจอมทองครับเป็นผู้รายงานรวมทั้งในส่วนของ ทางเจ้าหน้าที่อปทนะครับในพื้นที่กำลังรายงานอยู่ครับว่า
แต่ว่า
สถานการณ์
เราดู
ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลขวงเปานั้น
จุดที่เราควรจะวางบล็อกตำรวจซึ่งขนาดใหญ่นะครับ
มีผู้ประสบเหตุอุทกภัยรวมทั้ง
ควรจะวางจำนวนหนึ่งแถวเพราะว่าเป็น ไอ้ข้างรั้วของเจ๊อ้อย
การให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราฟังกันครับ
ว่ายาวขนาดเก้าเมตรนะครับ ควรจะวางบล็อกตำรวจขนาดสองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบเป็นเป็นบล็อกขนาดใหญ่ข้างในแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนทางน้ำที่ไหลมาจากหน้ากระดาษเจ๊อ้อยให้เปลี่ยนซ้ายนิดนึงเปลี่ยนมาข้างนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทางน้ำมามาสามคันนะครับทั้งน้ำไหลทางตรงเลยไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวไปตรงไปเลยนะครับเป็นน้ำปัญหาเนี่ยครับจะของงบประมาณในการสนับสนุนฟื้นฟูเพื่อก่อสร้างบล็อกตำรวจในจุดนี้ข้างในครับ
ใช้เวลานาน
ก็คงต้องรีบดำเนินการข้างในเพราะว่าอย่างเกิดภัยพิบัติเนี่ยทางสลเขาจะรีบเอาเงินมาให้ครับในการฟื้นฟูตำรวจนะครับ
ถ้าเร่งด่วนนี้ได้ไหม เร่งด่วนนี้ได้ไหม
เร่งด่วนถ้า ปริมาณเลยคงไม่ได้ทางสลมาที่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะครับได้รายงานถึงสถานการณ์
ล้านอยู่ข้างใน เพราะว่าต้องเป็นบล็อกตำรวจที่สลับ ไอ้ที่คัดบล็อกตำรวจนะว่าหล่อหล่อข้างนอกกำลังวางในที่ครับ
ต้องบล็อกตำรวจอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้วางแผนไว้จุดไหนนะ
การจุดที่หน้าโกดังเจ๊อ้อยครับ
ไม่ไม่ต้องจุดไหน
ครับเพราะว่า
จุดนี้
ครับเพราะว่าจุดนี้เป็นเป็น
โอเคมันมีสี่จุด
ครับ
เราจะแก้ปัญหาตรงไหน ที่เร่งด่วน
เพราะว่าเพราะว่าจุดอื่นนะมันเป็นจุดที่ว่าไม่มีทางน้ำสาธารณะครับจุดที่ข้างโกดังเจ๊อ้อยเป็นทางที่น้ำทะลุออกผ่านไปได้เลยครับ
บล็อกตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
ครับ
ถ้ามีงบก็อยากจะได้ทั้งสี่จุด
แต่ว่ามีปัญหาว่า
ไม่ไม่เร่งด่วนเนี่ยเร่งด่วน
ครับแต่ว่าจุดอื่นน่ะมันมีปัญหาเรื่องร่องน้ำที่รับน้ำจากตรงนี้ครับ
จุดนี้ก่อนอันดับแรกถ้าทำได้ช่วยแก้ได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทำหนังสือไป
แต่แต่ว่า
ตรง สุดท้ายนี่มีร่องน้ำสาธารณะครับ
ครับแต่ว่าต้อง
ต้องลงไปที่
ต้องขอความร่วมมือจากทางท้องถิ่นครับเพราะว่ามันมีทางเชื่อมของชาวบ้านที่เขาวางท่อขนาดเล็กอยู่ครับซึ่งเราต้องเพิ่มท่อขนาดใหญ่เพื่อให้มันรับน้ำจากตรงนี้ครับ
เป็นไง
ครับในการ กรณีการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับ จะมีเรื่องของการขยายอ่างเก็บน้ำนะครับแต่ในส่วนของทางหลวงนะครับก็จะทำการ ระบายน้ำลอดถนนนะครับซึ่งก็จะต้องขอความร่วมมือกับทางอบทนะครับแล้วก็ชาวบ้าน ในการขยายท่อที่เคยมีอยู่นะครับ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพอและก็ทัน ท่วงทีในการระบายน้ำถ้าหากว่าเกิดกรณีน้ำหลากออกไปนะครับ
มาเอามาหมดเลยเราทำ นะ เอางี้เอา
ประสานงานกันภายในเนาะ
อันอื่นอันอื่นคุมเข้าแผนไป ครับอันนี้ก็ทำเข้าแผนไปจะขยายอ่างยังไงก็ทำเข้าแผนไป
ครับ
นะว่าไปแต่ด่วนๆนี่ถ้ามันมาทีน้ำต้องไม่ท่วม มันช่วยได้ไหม อาจจะใช้เวลาสัก สองอาทิตย์
เอ่อ
เดือนหนึ่ง
ครับน่าจะเป็นเป็นหลักเดือนครับเพราะว่ามันต้องเบี่ยงการจราจรอะไรค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
น่าได้
ทางอยู่หน้าฝนยังยาวอยู่
ครับ
ถ้าก่อนฝนหนักๆก็น่าจะช่วยได้เยอะครับนายครับ
เอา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 ช่วงส่วนนี้ช่วงนะ รีบทำเลย ครับเอาตัวนี้ตัวเดียวกัน
แต่ขอ
ตายกันเนาะ
ขอเข้าเส้นเนาะตอนนี้นายกก็ช่วยรอบรอบรอบมันที่ส่วนประธาน
ตอนนี้เราเราขุดลอกไว้แล้วนะฮะแต่ว่ามันเอาอยู่ครับนะครับเพราะถ้าเอาออกมันมันเล็กยิ่งขุดลอกยิ่งไวกว่าน้ำอ่ะมันวาไวเลยนะเนี่ย
อะไรเดี๋ยวทำควบคู่กัน
เอออันอื่นไงอันอื่นช่องอื่นอ่ะเนาะท่านนายกเนาะ
คือรางรางที่
ตรงนี้ก็
ข้างถนนหนึ่งศูนย์แปด
พอดีลืมที่พ่อกำนันบอกเลย
อ่า
ลืมว่าไปสำรวจ
ตรงนี้ด้วยเนี่ยตรง
นะ
ใช่ครับ
ครับ
ไปสำรวจไข่ให้ชลประทานไปสำรวจ
คือคือจุดตรงเนี้ยมัน มันผ่านหน้าบ้านชาวบ้านครับ
ใช่
เอ่อ
มันมันมีปัญหาเยอะ
เอ่อมีปัญหาเรื่อง
ก่อนก่อนไว้แล้วครับนายครับ
ท่อชาวบ้านขนาดเล็ก
อ่างนี้หรือว่า
ตามหรือว่า ต่อเล็ก
ตัวเล็กในนี้ทางหลวงจะไปทำท่อของเอกชนก็ได้
ขยายอ่างครับขยายอ่างสามารถมีความสูงได้นี่เกือบเอ่อ
อ๋อขยาย ท้องถิ่นมาช่วย
หนึ่งแสนเมตรครับ
พี่ ผมดูแล้วว่าถ้าจะแบบ
เพราะว่ามีพื้นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ปลูกไม้
มันเป็นหน่วยของใครทำอ่ะ
เป็นหน่วยของของอบตอ่ะ
เจ้าของอ่ะเจ้าของ
อบตประสานงบให้
ชลประทาน
ครั้งสุดท้ายนี่เป็นกรปครับเจ้าที่ทหาร
เอาของรปเลย
ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ทหารครับ ทหาร เขาเพิ่งมาทำแล้วก็
คือเขาไปทำแต่ว่าใครดูแลเพื่อนเอางบมาทำมาช่วยแต่คนดูแลน่าจะเป็นท้องถิ่นหรือชลประทานไปดูหน่อย
ครับครับ ตอนนี้โทษนะครับ
แต่ขอไม่ได้รู้ช่อง
ตอนนี้สามารถขยายขยายได้น่าจะถึงแสนลูกบาศก์เมตรนะครับทำได้อยู่
โอเคเสนอเลย
ครับ
แล้วไปค้นหาดูท่านนายกค้นหาดูสิ
ตอนนี้ตอนนี้ขั้นต้นเนี่ยเรา
แต่ตัวนี้ขอนี่คุณ
เราช่วยเหลือหมดแล้วครับ
คุณประมาณการตัวนี้
ได้เดี๋ยวประสานงานท่านรองเนาะได้ครับผมคุยกันท่านคุยมาก
ได้ครับ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับนายประจนปรัชกุลได้สั่งการให้กับทาง ทางหลวงนะครับ ได้ จัดทำโครงการเพื่อที่จะเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนนะครับ
ตรงนี้นี่ติดหมดเลยฮะตอนนี้คือถ้าน้ำท่วมตรงนี้จะกลายเป็นน้ำท่วมขังคือมันเป็นแอ่งออกไม่ได้ฮะไม่มีที่ออกมีแต่มีแต่ลำห้วยตรงนี้จุดเดียวครับ
ไปออกแบบ
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะประสานท่านรองนะครับ
ไปไปออกแบบ
ช่วยกันนะครับหมู่สิบสองกับหมู่
อันนี้บริเวณบ้านห้วยน้ำดิบ
คือคือ
ครับครับ
คือนี้ระยะหนึ่งระยะที่สองหนึ่งสองสามสี่ระยะนี้ก็ น้ำโฟล
ตรงนี้เรื่องสวัสดิการที่เรา
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปานะครับก็ได้รายงานนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันก่อนหน้านี้นะครับ ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ทันเนื่องจาก ในส่วนของท่อระบายน้ำนะครับที่ผ่านทางหลวงเป็นท่อเล็กนะครับซึ่งก็เกิดปัญหาว่าน้ำสะสม ในอีกฟากถนนหนึ่งนะครับ
จริงห้วยเดิมต้องกว้างกว่านี้
มาช่วยขนไปด้วย
เดี๋ยวยังไงแจกหรือเปล่าหรือไง
ในในเชิญพบมาใกล้ๆนะครับ
อ๋อไม่ไม่ได้บอก
ท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับนายประจนปรัชกุลนะครับตอนนี้ไปพูดคุยกับพี่น้อง ประชาชน พื้นที่ของขวงเปานะครับเดี๋ยวเราไปฟังท่านผู้ว่ากัน
เรามาแจก แจกท่านกมก็
มันจองสารที่เลือกข้าวสาร
อะไรมา อ่า หลายฝ่ายนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับแล้วก็ที่ท่านนายกเขาก็บอกว่ามันมีท่อ ระบายน้ำตรงนี้น้ำท่วมฝั่งนี้ เดี๋ยวคือทาง ทางหลวงทางหลวงไหนก็ เดี๋ยวถึงส่วนมาแฝงให้น้ำมันไหลได้เนาะ จะได้ลดลงหมดได้เพราะน้ำจะปีหน้าน้ำปีนี้หนัก ปีนี้เนาะเนี่ยมาช่วยกันเลยก่อน
ครับท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางทางหลวงนะครับมาแก้ปัญหาในเรื่องของ ท่อน้ำที่ลอดถนนนะครับ
เพื่อนบอกว่า น้ำแรกของฝนเพื่อนเผาหลอกได้ เรียกว่าเผาแท้เนี่ยเดี๋ยวจะมาแหมยาวอยู่ แต่กำลังเริ่มเปิดฤดูฝนนะ สี่สิบปีอืมเพราะนั้นเราต้องเตรียมรับ เดี๋ยวฝนแท้มาครั้งที่สองครั้งที่สามนี่มันจะต้อง ปรับท่วมหรือท่วมน้อยที่สุดหรือแจ้งเตือนได้เร็วที่สุดแล้วที่สำคัญที่สุดนายกเจ้าหน้าที่เนี่ย ชีวิตคนต้องสำคัญที่สุด ห้ามมีการสูญเสีย คือต้องดูแลและแจ้งเตือนกันนะปรับปรับปรับพ่อแม่พี่น้องช่วยแจ้งเตือนกันเลยคนบอกคืออพยพขนเข้าขนท่วมต้องห่วง นะครับออกไปอยู่ที่อื่น น้ำเนี่ยห้ามมันได้นะครับถ้ามาล่มล่มในห้ามมันได้หรอก แต่เราต้องเอาเข้าของเอารถมือตันเอาคนชีวิตคนนอกคนตัน นะครับแล้วก็จะมาดูแลกันแล้ว ทางท่านท่านนายกเนี่ยเพิ่งก็จะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ท้องถิ่นท่านกำนันพ่อหลวงบ้านก็จะช่วยกันนะอำเภอก็จะดูแลไหนหลายท้องถิ่น นะครับผู้ว่าก็ดูแลหลายๆอำเภอทั้งหมด ปั่นกันมาช่วยกันคนไม้มือ ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งทหารอินทนนท์ ใช่ไหมทีมของทหารอากาศทางอินทนนท์นะเพิ่งก็จะมีทีมงานมาช่วยมาดูแลนะครับเป็นห่วงกันนะครับ แล้วก็เอ้า นายกพูดยังไงหรอ จะแจกของมีอย่างมาแจกอ้าวนายอำเภอเชิญ
ครับวันนี้ พญาเหยียบเมืองนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประจน ปสกุลครับคุณนายดวงจิตนะครับอันนี้คุณนาย ดวงจิต ปสกุลท่านเป็นคุณนายท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงใหม่ของเราแล้วก็รวมทั้งจะเป็นนายกเหล่ากาชาดด้วยนะครับซึ่งนายกเหล่ากาชาดก็ครับบริจาคโลหิตรับบริจาคสิ่งของหารายได้เพื่อจะมา นำมาคืนสู่กับประชาชนที่ประสบภัยทั่วทั่วจังหวัดนะครับไม่ใช่บ้านเฮาบ้านเดียวเพราะฉะนั้นท่านอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนของเขาและให้กำลังใจทุกท่านนะครับอ่าแล้วก็ท่านจะมา อู้เอ่ยกับหน่วยงานเฮาหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพมท่านนายกท่านท่านรองผอแขวงนะครับ ต่างๆที่มาช่วยครับถึงฝ่ายทหารอากาศเองทั้งตำรวจฝ่ายปกครองเองมาช่วยเหลือตะกี้ท่านอู้เอ่ยกับท่าน รองผอแขวงและที่กับท่ออย่างระบายน้ำที่ของเขาเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญซึ่งผมมาหลายวันแล้วเนาะมาดูว่าถ้าเขาขยายได้ดีก็จะทำให้มันมาเกิดซ้ำซ้อนขึ้นมาแหมตรงนี้ท่านรองผอรับปากที่จะขยายจุด ท่อระบายน้ำจุดหนึ่งไปเบื้องต้นก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวสัก มาเกินน่าจะเดือนเดือนสองเดือนนี้น่าจะดำเนินการ ไปนะครับฉะนั้นก่อนที่ฝนหนักแต่จะมานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านภรรยานะครับท่านผู้ว่าจังหวัดท่านพมนี่พัฒนาสังคม บ้านเรือนเสียหายอย่างนี้ท่านพัฒนาสังคมท่านนายกทุกท่านครับท่านแขวงนะครับที่จะมาร่วมแก้ไขปัญหากับชาวบ้านเฮาตำบลของเปาเฮานะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าของท่าอากาศตัวนะครับ ขอพี่น้องเฮาปรบมือ ขอบคุณท่านผู้ว่าการและทีมงานครับ ที่มาให้กำลังใจเขาเอาครับเชิญครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับนายประจน ปรัชกุลนะครับพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ แล้วก็ทางท่าน นายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลขวงเปานะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอจอมทองนะครับก็ได้มอบสิ่งของ ช่วยเหลือบรรเทา นะครับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงตับข่วงเปานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆหน่อย เมื่อสักครู่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับแจ้งว่าเดี๋ยว ยังไงแล้วจะขอสัมภาษณ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ใช้ไมค์ไหมคะ หันไปทางนี้ไหมจะได้เห็น
ได้ได้
ชาวบ้าน
พี่เหมียวถือไมค์ถาม
ค่ะเรียนถามท่านผู้ว่านะคะ วันนี้เราออกพื้นที่กันมาหลายที่เนี่ยนะคะ วันนี้ท่านไปพบอะไรมาบ้างคะ
คือวันนี้ต้องบอกว่ามาเขาเรียกว่าก่อนระหว่างหลัง
ค่ะ
ก่อนเกิดภัยมีการแจ้งเตือนเรียบร้อยระหว่างเกิดภัยก็ระดมคนมาช่วยกันในช่วงนี้แต่ตอนนี้คือหลัง หลังจากการเราก็มาฟื้นฟูกันคนที่ได้รับความเดือดร้อนเราก็มาชดเชยมันชดเชยไม่หมดหรอก
ค่ะ
เราถุงยังชีพมาโน่นนี่นั่นใครมามันก็ มันก็บางทีก็ไม่คุ้มกับการที่น้ำมันทำความเสียหายให้บ้านเรือนเข้าให้อะไรต่างๆ แต่นี่ก็คือเป็นเป็นบทเรียนบทที่หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าบทเรียนบทที่หนึ่งเท่านั้นนะช่วงประกาศเข้าดูฝนมามาหาใหญ่ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้เพราะว่าไม่ได้แจ้งเตือนว่ามีพายุเข้าแต่เป็น เรื่องของร่องมรสุมที่พัดผ่านแล้วเผอิญตก แช่นานทำให้เกิดน้ำสะสมบน บนพื้นที่สูงคือบนเขาโดยเฉพาะอินทนนท์เนี่ยสะสมน้ำมาเยอะนะน้ำกลายเป็นน้ำป่าไหลหลากมาท่วมมาแบบฉับพลันมาไวไปไว นะครับเพราะฉะนั้นผมมาเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าอ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้แล้วบางบางบางเรื่องอย่างตรงจุดเนี้ย
ค่ะ
บอกถนนขวางทางน้ำเพราะว่าท่อท่อระบายมันขนาดเล็กที่ผ่านมาน้ำมาไม่เยอะก็ระบายทันตอนนี้น้ำมาเยอะขนาดนี้ก็เลยวางแผนว่าถ้างั้นต้องมีสักจุดหนึ่งซึ่งจะต้องทำ box culvert ซึ่งผมก็คุยทางแขวงหนึ่งแขวงการแขวงทางหลวงที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ท่านท่านรองผอแขวงท่านมาเองก็บอกว่าเออเดี๋ยวท่านสำรวจจุดไหนสักจุดหนึ่งในไวๆเนี่ยที่จะรับก้อนที่สองที่มาเนี่ย
ค่ะ
แล้วแก้ปัญหาซึ่งผมก็จะประสานทาง กรมทางหลวง ซึ่งท่านอธิบดีก็ก็ได้รู้จักกันดีอยู่ในส่วนตัวผมนะผมบอกว่าท่านอธิบดีขอมาสักก้อนหนึ่งงบบอกว่าสักไม่เกินล้าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะแก้ปัญหาทำให้น้ำมันโฟลว์ได้สะดวก ทำให้ก้อนที่สองถ้ามาเยอะอย่างนี้น้ำก็จะไหลไปก็จะไม่ท่วม
จะใช้เวลานานแค่ไหนคะท่านผู้ว่าคะ
ก็หมาย ผมจะเร่งรัดให้ไวที่สุดในในข้อแรกคือมาดูแล้วมีสี่ท่อแต่ขอท่อแรกที่สำคัญก่อนเอาไวๆเนี่ยเพราะต่อไปเขาคงเข้าแผนคงใช้เวลาและอีกส่วนหนึ่งก็อ่างเก็บน้ำเขาบอกถ้าอ่างเนี่ยถ้าเขาขยายได้นะมันสามารถเก็บน้ำได้ซึ่งก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่า ไปสำรวจ สำรวจแล้วก็ไปดูแลพื้นที่ความรับผิดชอบใครก็ได้จะทำหนังสือไป นะครับไปประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องเป็นพื้นที่ป่าหรือเป็นเป็นอ่างของชลประทานหรือของ ของท้องถิ่นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพที่แท้จริง ซึ่งก็เช่นกันครับเหมือนกับจุดแรกที่ผมไปสองสามจุดนะก็เห็นภาพปัญหาแล้วก็ก็นึกภาพออกแล้วก็จะพยายามแก้ปัญหาอย่างด่วนที่สุด นะครับรวมทั้งสักครู่ก็มาเจอเอ่อ มีคนหายเข้าในป่าไป
วันนี้เจอสามเหตุเลยนะคะไฟไหม้ด้วยแล้วก็คนหายค่ะ
อ่าสามสี่เหตุการณ์ก็ครับ ก็เนี่ยมันก็คิดออกฮะคิดออกแล้วก็ไม่ใช่กันก็มา
ของคนหายนี่เรามีการสั่งการเพิ่มเติมไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้ผมพยายามที่จะ อัพเรื่องนี้ให้เป็นระดับจังหวัดเพราะที่ผ่านมาการบัญชาการการระดับท้องถิ่น นะครับระดับอำเภอซึ่งถ้าระยะยาวเขายังค้นหาว่าห้าวันแล้วเนี่ยไม่เจออาจจะต้องอาจจะต้องระดมคนมากกว่านี้ผมก็พยายามจะให้รายงานเข้ามาที่จังหวัดแล้วเดี๋ยวจังหวัดจะเข้ามา เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ผู้ว่าพึ่งผมอาจจะมอบให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับในการใช้งบประมาณใช้สภาพกำลังลงมาช่วยคนหาเพราะว่าเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาอาจจะหลงป่าอยู่ในป่าห้าวัน นะครับก็ก็เต็มที่นะครับผมก็ระดมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แล้วก็ระดมคน เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ชาวบ้านก็ไปหากันเอาเองบ้างและหน่วยข้างเคียงที่อยู่ในพื้นที่เดี๋ยวอาจจะเป็นหน่วยระดับจังหวัดที่เราต้องลงไปนะครับก็เต็มที่ครับลงมาในพื้นที่เห็นภาพแล้วก็ต้องตอบคำถามชาวบ้านมาแค่มาแจกของคงคงไม่ใช่คงไม่ใช่แจกของไว้เฉยๆคงไม่ใช่ต้องมาแก้ปัญหาแล้วผมคิดว่าบทเรียนบทที่หนึ่งมันผ่านไปเราเห็นแล้วความบอบช้ำมันเกิดขึ้น เตรียมรับมือกับบทเรียนบทที่สองเช้าวันนี้ผมก็ประชุม แก้ไขปัญหาในเขตเมืองนะก็เห็นจุดบกพร่องหลายจุดเหมือนกันที่จะต้อง แก้ไขปัญหาในในปีนี้นะผมมองปีนี้ปีงวดต่อไปเนี่ย ถ้ามาอีกมรสุมมาอีกหรือว่า พายุเข้ามาอีกเนี่ยต้องรับมือแก้ไขปัญหากันให้มันเบาบางลงกว่าเดิมมันอาจจะแก้ไม่หมดนะเพราะมันอาจจะใช้ระยะยาวอะไรก็ว่าไป
ท่านคะในระยะสั้นของเขตอำเภอเมืองเมื่อเช้านี้ที่ท่านบอกว่าจะต้องมีการแบ่งโซนรับผิดชอบเป็นหลายๆโซนด้วยกันเนี่ยนะคะในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ฉะนั้น เช้านี้สิบจุด จุดที่วิกฤตเรียกจุดวิกฤตที่น้ำท่วมถ้าภาพก็ถ่ายออกไปโอ้มัน จมบาดาล ต่างๆนะซึ่งจริงๆแล้ว ก็เหมือนกับว่า มันเป็นฝนแรกนะฮะเราตั้งหลักไม่ทันจริงๆ เนี่ยฝนที่สองมานี่ เราจะวางแผนรับมือมันให้ดีที่สุดในการที่จะเดรนน้ำลงไปในคลองต่างๆซึ่งหลายจุดมันทำได้นะ หลายจุดทำได้แล้วคิดว่า ครั้งที่สองครั้งที่สามที่เกิดขึ้นมันต้อง ไม่ให้ซ้ำบทเรียนนะครับเราเห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าแล้วอย่างโดยเฉพาะยิ่งผมก็ โตมาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับผมก็จะประมาณการคิดเรื่องนี้ไปไกลๆยาวๆและแก้ปัญหาให้ท่าน ปีนี้ ไม่พูดถึงปีหน้าละเอาปีนี้ให้ได้นะครับ
ท่านก็มีเรื่องที่จะบอกไปถึงประชาชนในขณะนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผมฝากวันนี้มันเข้าสู่ฤดูฝนแล้วฝนฟ้ามันตกเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ตกที่ไหนนานๆมันก็ย่อมเกิดน้ำสะสมแล้วก็ท่วมขังรวมทั้งเป็นน้ำป่าไหลหลากที่สุด ฟังการแจ้งเตือนนะครับให้เชื่อไว้ เขาบอกให้หลบหนีให้อพยพก็ให้อพยพให้หลบหนีไปก่อน ถึงไม่มาก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าเราไม่อพยพ น้ำป่ามาแล้วพัดตัวเราไปพัดข้าวของเครื่องใช้เราไปมันก็จะเสียหายก็หลักการก็มีง่ายๆแค่นี้ ให้ทุกคนช่วยระมัดระวังตัวเองแล้วก็เฝ้าฟังนะครับตอนนี้ผมก็มอบให้ ให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมทั้งหน่วย สนับสนุนต่างๆองค์การจังหวัดทหารตำรวจที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยระดม สภาพกำลังทั้งหมดเตรียมพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือยุทโธปกรณ์ที่ช่วยพี่น้องชาวบ้านให้ทันเหตุการณ์ นะครับ เหตุการณ์เราห้ามมันไม่ได้นะแต่เราต้องแจ้งเตือนให้ผู้คนหลบหนีจากภัยเหล่านั้นให้ทัน นะครับท่านรัฐบาลได้บอกว่าผู้คนต้องไม่สูญเสีย ต้องไม่บาดเจ็บล้มตายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับและต้องไปช่วยได้ทันเหตุการณ์นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้ท่านก็เดินทางมาหลายพื้นที่ค่ะตั้งแต่สันป่าตองนะคะและตอนนี้ก็มาที่จอมทองค่ะวันนี้แค่มาที่จอมทองท่านเจอสามเหตุการณ์ค่ะทั้งเรื่องของน้ำท่วมที่ปกติอยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มาเจอเรื่องของไฟไหม้ซ้ำซ้อนกับเรื่องน้ำท่วมและล่าสุดก็ปรากฏว่าไปที่อุทยานแห่งชาติที่ดอยอินทนนท์ท่านก็พบกับเรื่องของปัญหาของคนหายที่มีชาวบ้านเข้าป่าเพื่อไปหาเห็ดนะนะคะไปหาของในป่าแล้วก็ปรากฏว่าพลัดหลงไปห้าวันณขณะนี้มีการตามหาอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ท่านก็ไปบอกว่าแล้วค่ะว่านอกเหนือจากเรื่องของในพื้นที่จะช่วยกันแล้วจังหวัดเองก็พร้อมจะช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมนั่นก็คือท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ครับชนิสาชมศิลป์ได้สรุปสถานการณ์ในวันนี้ให้ฟังหลังจากที่สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ได้รับ มอบถุงยังชีพนะครับ อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไว้ว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาแต่ว่าเป็นเรื่องของน้ำใจในการเยี่ยมเยือนแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับกับพี่น้องผู้ที่ประสบ อุทกภัยในพื้นที่นะครับอย่างไรก็ตามในภาคราชการนะครับก็ได้มีการวางแผนนะครับที่จะแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดำเนินการแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับขอจบการถ่ายทอดสดในช่วงนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กำลังจะเดินทางกลับแล้วครับสวัสดีครับ
เจ้าเดี๋ยวพี่น้อง